ขอเชิญนักมวยทั้ง ฝ่ายแดงนั่นก็คือเนรคุณลูกแม่ย่า อ๋อ ฮะอ๋อฝ่ายเขียว มวยเหี้ยมีไฟเขียวด้วย พบแล้วครับ บรรดาครับเนรคุณลูกแม่ย่า น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าก่อนตาย95กิโลกรัมครับ ยังไม่ตาย95กิโลกรัมส่วนสูง105เซนติเมตร ชกมาแล้ว85ครั้ง ชนะรวด ทั้ง85ครั้ง ขอเชิญนักมวยฝ่ายต่อไปเดินขึ้นเวทีได้เลยครับ นักมวย นักมวย นักมวยครับ มวยคาดเชือกต้องมีนวมมานี่เร็ว คุณสมเกียรติครับโอ้โหโอ้โหไหว้ไหว้โอ้ โอ้โอ้
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
ใส่นวมประเทศไหนบ้างมึงวะเนี่ย โอ้โห นี่โอ้ยวนเล่นกันเล่นของ โอ้โหเล่นของ เป็นอะไรอ่ะ โอ้โหมีตอกโอ้โหเล่นของ เวทีอยู่นี่เวทีอยู่นี่
ไปที่ไหนวะน่ะ
เวทีอยู่นี่ ขอเชิญนักมวยฝ่ายน้ำเงิน นรสิงห์ เมืองพิจิตร น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าก่อนตาย
เฮ้ยใช่เหรอ
78กิโลกรัมส่วนสูง85เซนติเมตร ชกมาแล้ว3ครั้ง ครั้งแรกชนะน็อก ครั้งแรกแพ้น็อก ครั้งที่สองอะไร
ดูที่ต่อไปจะไหวได้ไหม
อยู่เฉยๆดิ มานี่
บอกแล้วกูไม่เล่นให้กูเล่นอย่างเงี้ยกูอายเขาเนี่ยปีหน้ากูไม่มาแล้ว
เบอร์ไม่ต้องมาว่าเขาไม่หา
ก็ใช่ดิกูถึงไม่มาไง
มานี่
ไปเล่นไป
เร็วๆ
เล่นให้ดีด้วยนะตอนเนี้ยอยากเป็นไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาแต่งตัวเป็นนักมวยมึงแต่งตัวเหมือนคนแบกข้าวสารลงสีไงไม่รู้ ไป นะ
มงคล
มงคลเปิดตัวให้เปียกหน่อยมงคลเปิดตัวให้เปียกหน่อย ไม่น่าร้องให้โดนกูเองเลย ไม่ถือครับผมไม่ชอบถือหนักครับอ้าว ต่อไปนี้เป็นการร้องเพลงชาติเพื่อ ร้องเพลงชาติครับร้องเพลงชาติ ต่อไปนี้เป็นการร้องเพลงชาติผมครับเป็นกรรมการ ที่รองเท้าใครวะ ผมเป็นกรรมการมาจากเกาหลีชื่อว่า จอห์นเจงซุด นะครับผมอ่ะร้องเพลงชาติครับผมเอามือขึ้นมาตรงนี้ มือ ข้างนี้ ลืมไป
เฮ้ยพี่จึ๊กเล่นดีวะตัวเนี้ย
ไอ้หนุ่ม มึงนับถือกูไหมเนี่ย
ไม่เล่นดีวะพี่จึ๊กชอบอ่ะ
ผมลืมไปว่าปีนี้ผมแกบางไปเยอะ
ไม่มีอะไรซับเลย
เจ็บมือ
เจ็บมือ ไอ้เหี้ยสมองเคลื่อนไปแล้วกูเนี่ย
เล่นดีชอบ
ชอบป่ะ
เล่นดีมาก ลิเกใช้หัวจริง
ใช้หัวคิด
ใช้หัวเขาตบไง
เอา
เล่นดีชอบ
มือ นี่ยังทางนี้ Ready, go! Ready, go, ba, di, da, ba, bi, da, boo, pew, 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 betty, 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 ba, ba, da, boo, pew, pew, pew. Ready, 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 ba, pew, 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 pew. Ready, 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 pew, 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 pew. Ready, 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 pew, pew, pew. เนื้อหน้าราคาแพง กูกินจนเส้นเลือดสมองจะแตกแล้วเผื่อจะลงมาได้
กูตีแบบไม่มีที่ซับ
ตีดังซิมเลย
แปะ
เสร็จแล้วมาฟัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผมเสร็จไวครับ ฟัง ใจเย็นๆสิใจเย็นๆ เอาเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ย
โอ้ย
ดอกเมื่อกี้ใครผลักกู ไอ้เหี้ยดังกลัว กระดูกสันหลังกูล้าวไปแล้วมั้ง
สาธุ
พ่อเขาดูลิเกมเหมือนไม่มีวิญญาณมาดูด้วยนะ อ้าวขอเชิญนักมวยต่อไป ตกใจอะไร โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญขวัญมาขวัญขวัญมา ขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายไหว้ครูได้เลยครับ ให้น้ำให้น้ำให้น้ำนักมวยด้วยให้น้ำนักมวย
ถอดมงคลถอดมงคล ถอดมงคล
อ่ะเชิญไหว้ครูครับ เชิญไหว้ครู ชมการไหว้ครู นักมวยทั้งสองฝ่าย นี่ เป็นไรอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นไรพี่จึ๊กเป็นไร เป็นไร
กูแสบตาจริงๆ
หันมาหันมาเดี๋ยวซับให้โอ้โหบอกดิ
พี่โดม
อ่ะฮะ
นี่จึ๊กนะไม่ใช่จิ้ม
เออนั่นแหละ หายยัง อ้าว
หายแล้วหายแล้ว
เปิดเลย
หน้ากูเหรอ
ถุงเท้ากูเนี่ย
รถติดมาแล้วนะ
ผม
หมดเลยความดีกูสะสมมา ธรรมดาก็มีใครชอบมึงเล่นอย่างนี้เขาก็สมน้ำหน้าหมดเลยสิ เหี้ย ไม่ใช่สิว
ฮะ
ไม่ใช่สิว
พูดทำไม
เฮ้ย กูตาทนุถนอมไว้
อ้าวไม่ใช่สิวว่ะ
ไม่ใช่สิว
นึกว่าสิว
เงากับฝาบาทอีก
อ้าวครับ ลำกล้วยคุยคุย พอเหมือนเครื่อง
ไม่ค่อยพูด
ชอบมันแล้วพวกแก
ดูดิพอหัวเราะเยี่ยวล่าเลยไหมนะ
มาดูลิเกเหมือน
อ่ะไปครูต่อไปครูต่อ
โอนแต่ว่า ชวนทะเลาะเลย ชวน
ไหวครู ไหว้ครู โอ้โห โอ้ยหา อันนี้ นี่ ท่าทางให้ซะด้วย นี่
วันนี้เกิดแน่ เกิดเลย เล่นอย่างงี้พี่หากินยังไงวะเนี่ย แจ้งเกิดเลยไง
ใช่ครับใช่ครับ แม่ชอบเรื่องนี้
บอกแล้วพี่จึ๊กแจ้งเกิดในฉากเนี้ย
เดี๋ยวครับนักมวย เกิดบาดแผลที่ตูด
พี่แตกแล้วไง
โอ้ยเครียดโอ้ยเครียดโอ้ยเดี๋ยวหวีผมก่อนเครียด
หมดแล้ว
ไอ้โจ๊ก
ว่าไง
กูไม่ได้นัดกับมึงอย่างนี้เนี่ย
เอ้า
ไอ้โจ๊กชอบลืมมุกไอ้โจ๊ก
ลืมชอบลืม
มึงไปเชื่อใครเนี่ย
ลืม
แล้วกูแก่ขนาดเนี่ย แล้วมึงเปิดให้เขาดูอ่ะ เป็นไง ง่ามตูดฉันสวยไหมล่ะ
อ้าวขอเชิญนักมวยสองฝ่ายมากลางเวทีครับ ก่อนจะชกกันขอเชิญมิสแกรนด์จันทบุรีชูป้ายบอกยกครับผม
ไป
นี่อะไรจับไม่ติด
นี่ใครให้หมาขึ้นเวทีมวยเนี่ย
เนี่ยจับไม่ติดเนี่ยพยายามกระชากกันเนี่ย
ทีหลังมึงล็อกคอกูเลยก็ได้
จับไม่ติดอ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยลื่นอีกแล้ว แต่ตามเขาสิมาฟังกติกาและมารยาท ห้ามต่อยใต้เข็มขัด ฟังกรรมการห้ามคือห้ามหยุดคือหยุดเข้าใจนะครับมวยคู่นี้เป็นมวยเกาสวนมือไม้ต้นถือแล้ว อ่ะเข้ามุมได้ครับไปเข้ามุม ยกที่หนึ่งเริ่มครับ น้ำเงินจดจดจ้องจ้อง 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 น้ำเงินไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวยังไงครับโดนเตะโดนตีเข่าตีเข่าตีเข่าโอ้โห โอ้มาแล้วเตะซ้ายพเด็จ ระวังให้ดี มาทะลวงใจ ปวด โอ้โห โอ้โห แล้วปวดแผลบ้างครับ
ไอ้เต๋า กูโดนขนาดนี้ มึงจะให้กูต่อยเหรอ ไอ้โจ๊ะ ไอ้ที่นัดไปนี่ไม่ใช่เลยนะ ลืมไง เอาปุ้งทีเดียวเต็มหน้าเลย เมื่อกี้อะไรเนี่ย เลือดเหรอ
เลือดเลือด
ต้องมีเลือด
ต้องมีเลือดครับผม
โอ้มัน
ชกต่อครับผมไป อ้าวไฟเขียวจดจดจ้องจ้องไฟเขียวจดจดจ้องไฟเขียวต่อยหมัดซ้าย วับ หายไปนานจังวะ หายไปนานเลย มาแล้วโอ้โห และแล้วเขาก็โดนต่อยไม่ต่อยครับผม ฝ่ายเขียวหนีฝ่ายน้ำเงินตามฝ่ายเขียวหันมาต่อยไม่ต่อยครับผม ฝ่ายเขียวหนีฝ่ายน้ำเงินตามฝ่ายเขียวหันมาปล่อยพลาด ต่อยพลาด ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
พอกูออกมาปุ๊บนะ ปึ้งต่อยปั้ง เลือดกูจะพุ่งซ่าเต็มหน้าเลย
ไม่นัดกันมาให้ดีก่อนล่ะนั่นมาดีๆนัด
นัดกันแล้ว
เอาไปเอาไม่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 
นี่ผิดหลายมุกแล้วมึงเนี่ย นี่ให้อภัยนะให้อภัยนะหลาย
ไปเอามา ไป โอ้โห กระเด็นไปตามน้ำหนักหมัด ไอ้เหี้ยนี่นักมวยหงไปหงวะเนี่ย ระวังแวบ ไม่โดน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 แวบไม่โดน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  แวบไม่โดนไม่โดนวันนี้ไม่โดน แวบไม่โดนสักทีหนึ่ง อ้าวทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะพี่จึ๊ก
ไอเรา สรุปให้ต่อยตรงไหน ลืม ตรงนี้ เลือดพุ่ง อ๋อพอ
เฮ้ยลองคู่เอกเร็วคู่เอกพร้อมแล้ว
อีกทีนึง
อย่างเงี้ยนะ
อ่ะไปอีกทีไหมอีกทีไหม
ที
เอาอีกที ต่อยเลย มอบโอ้โหใต้เข็มขัดผิดกติกาใต้เข็มขัดไม่ได้ไม่ได้ใต้เข็มขัด เรือฝนตกรอบสี่แล้ว ว่าวันนี้ลุกขึ้นเยอะทั้งคืนอะ ไปขึ้นมาไหม ขึ้นมา ขึ้นมา เลือด บ้านพ่อบ้านแม่หรือเลือดเป็นคาราบาวแดงอะฮะ ขึ้นมา ตัดสินแล้วเร็วเข้า ไม่ต้องหารางวัลไม่มี เร็วๆ ช้าช้า เร็วๆ จะจึ๊ก นั่งหน้าเลยไปกวนอูเลย อ้าว เอาเป็นว่า มวยคู่นี้เสมอกันครับ ขอเชิญมวยคู่เอกออกมาเลยครับผม